ดูว่าแต่ก่อนนี้เขาเรียนกันยังไงนะซึ่งการเรียนแพทย์แผนไทยในอดีตเนี่ยก็เริ่มต้นในขั้นที่หนึ่งก็คือ การรับฝากตัวเป็นศิษย์ไทยในสมัยก่อนจะรับลูกศิษย์เนี่ยอาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนคุ้นเคยแต่ก็อาจจะเป็นคนอื่นได้โดยก็ เข้ามาฝากตัวเป็นศิษย์กับครูหมอครูแต่ละท่านกับลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในขั้นที่หนึ่งศึกษาเรียนรู้อุปนิสัยใจคอเนี่ยยาวนานไม่เท่ากันขั้นที่สองเมื่อครูรับเป็นศิษย์แล้วเนี่ย ครูก็จะเริ่มสอนเรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านเภสัชกรรมไทยก่อน โดยการที่จะให้ลูกศิษย์เนี่ยได้เรียนรู้จากสมุนไพรที่นำมาใช้เป็นยาต่างๆคุณสมบัติการเก็บการปลูกการดูแลเพราะสมัยก่อนเนี่ย อาจจะต้องปลูกไว้เองที่บ้านหรือออกไปเก็บยาตามป่าตามเขาเทคนิคการเรียนรู้การแยกแยะสมุนไพรนี่ก็จะมีความสำคัญ อันนี้ก็ใช้เวลายาวนานแตกต่างกันไปในแต่ละคนเช่นกันพอขั้นที่สามเนี่ย ก็จะเริ่มเรียนพระคัมภีร์ของแพทย์ตัวผู้ป่วยเรื่องของโรคเรื่องอะไรต่างๆตามพระคัมภีร์ต่างๆที่มีการ สอนสืบทอดกันมาในแต่ละสำนักในแต่ละครูขั้นที่สี่ฝึกวิเคราะห์ โรคกับครูก็จะต้องมาช่วยครูเวลาครูตรวจรักษาคนไข้หรือเวลาครูออกไปเยี่ยมคนไข้ตามบ้านไปตรวจรักษาตามบ้านก็ต้องถือร่วมยาติดตามครูไปทำนองครูพักลักจำนะครูก็เมตตาอบรมสั่งสอนเติมให้ว่าอ๋อคนไข้คนนี้นะเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ก็เป็นการเรียนรู้อันนี้ก็คล้ายๆการเรียนแบบราววอร์ดแพทย์แผนปัจจุบันที่เขาเรียนกันอยู่ณวันนี้ครับว่ามีคนไข้นอนอยู่ในหอผู้ป่วยอาจารย์ก็จะให้ลูกศิษย์เดินตามไปดูแลผู้ป่วยด้วยแล้วก็ สอบถามการวิเคราะห์วินิจฉัยโรคสอบถามการรักษาโรคลักษณะก็คล้ายๆกันสมัยก่อนก็เรียกว่าต้องเป็นภาระในการถือร่วมยาหรือในการไปเก็บยาช่วยครูในการทำยาขั้นตอนที่ห้าก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็ถือว่าสามารถที่จะรักษาโรคได้เองซึ่งก็ถือว่าจบหลักสูตรเลยไม่มีการประเมินแบบไม่มีการสอบ final ไม่มีการสอบแต่จะเป็นการประเมินโดยครูผู้สอนเองว่าลูกศิษย์คนนี้สามารถที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยได้ไม่มีการมอบประกาศนียบัตรไม่มีใบปริญญาทั้งนั้นแต่ครูรู้ว่า ลูกศิษย์คนนี้ สามารถที่จะไปเป็นแพทย์ได้แล้ว